ผลการดำเนินงานโครงการธนาคารโค-กระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ วิสาหกิจชุมชนธนาคารโค-กระบือบ้านใหม่โนนเต็ง ประวัติของกลุ่มธนาคารโค-กระบือบ้านใหม่โนนเต็ง บ้านใหม่โนนเต็ง เดิมชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา และยังมีอาชีพเสริม คือการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งทำกันมาแต่โบราณ ส่วนมากแต่เดิม สัตว์ที่เลี้ยงไว้คือไก่และหมูหลุม เพื่อไว้ประกอบอาหารรับประทานภายในครอบครัว และขายเพื่อเป็นรายได้เสริมจากการทำนา แต่เกิดปัญหาผลผลิตของเกษตรจากการทำนาข้าวในหมู่บ้านนั้นมีราคาต่ำ ซึ่งทำให้รายได้ที่มาจากการทำเกษตรอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ด้วยความตั้งใจของนายณรงค์ชัย พรหนองแสน ที่อยากให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น จึงได้รวบรวมกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านและผู้นำท้องถิ่น ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มธนาคารโค-กระบือ โดยตั้งชื่อกลุ่มว่า กลุ่มธคก บ้านใหม่โนนเต็ง ขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีจำนวนสมาชิก ณ วันที่ก่อตั้งกลุ่ม ทั้งหมด สี่สิบเก้า ราย และจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนธนาคารโค-กระบือบ้านใหม่โนนเต็ง ที่ตั้งของกลุ่มตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า บ้านใหม่โนนเต็ง ตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา จุดเริ่มต้นได้จัดพิธีมอบโค ในโครงการธนาคารโค-กระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ มอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โคจำนวน สี่สิบเก้า ตัว มอบสัญญาให้เกษตรกร สี่สิบเก้า ราย ปัจจุบันมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยหก ราย เป็นโค หกสิบหก ตัว และกระบือ ห้าสิบ ตัว มูลค่าโค-กระบือรวม สามล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท มีลูกเกิดตัวที่หนึ่ง จำนวน ห้าสิบแปด ตัว เป็นเพศผู้ ยี่สิบแปด ตัว และเป็นเพศเมีย สามสิบ ตัว มีการจำหน่ายลูกโค-กระบือตัวที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ดังนี้ ลูกโคเพศเมียมอบทำสัญญาใหม่ จำนวน เก้า ตัว มูลค่า สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ขายลูกเพศผู้ตัวที่หนึ่ง ที่เกษตรกรส่งคืนโครงการ สิบสอง ตัว เป็นเงิน ส องแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คงเหลือลูกตัวที่หนึ่งในทะเบียนจำนวน สามสิบเจ็ด ตัว การมอบกรรมสิทธิ์แม่โคกระบือ ให้เกษตรกรที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการแล้วดังนี้ มอบแม่โคกระบือ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ลูกตัวที่สอง จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ลูกตัวที่สาม จำนวน หก ตัว รวมโคกระบือ จำนวน สี่สิบแปด ตัว มูลค่ารวม เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปัจจุบันมีเกษตรกรที่อยู่ระหว่างสัญญา จำนวน เก้าสิบห้า ราย เป็นโค สี่สิบห้า ตัว และกระบือ ห้าสิบ ตัว การพัฒนาปรับปรุงคอกเลี้ยงสัตว์ สมาชิกกลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง มีการปรับปรุงคอกที่ใช้เลี้ยงสัตว์ ให้มีระบบการป้องกันโรคที่ดี คอกสัตว์ของสมาชิกมีป้ายชื่อ มีรองเท้าบูทสำหรับเปลี่ยนก่อนเข้าคอก มีที่ให้อาหารและน้ำที่สะอาด มีบริเวณที่เก็บมูลสัตว์ การปลูกพืชอาหารสัตว์ สำรองพืชอาหารสัตว์ของกลุ่ม มีการแบ่งพื้นที่บางส่วนมาปลูกหญ้า เพื่อไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ และสำรองพืชอาหารสัตว์ไว้ใช้ในยามขาดแคลน การทำพืชอาหารสัตว์จำหน่าย คอกกลาง และจุดรวมกลุ่มของสมาชิก จะมีทั้งหมด สอง จุด ได้แก่ จุดแรก คือศาลา เอส เอ็ม แอล ของหมู่บ้านโนนเต็ง เป็นบริเวณที่นัดประชุมกลุ่มประจำเดือน และจัดกิจกรรมต่างๆ จุดที่สอง คือบริเวณของกลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง ซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่เป็นคอกกลางของกลุ่ม มีซองบังคับสัตว์ ไว้เพื่อให้บริการแก่สมาชิกภายในกลุ่ม โปรแกรมการจัดการสุขภาพสัตว์ภายในกลุ่ม มีดังนี้ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย การฉีดวัคซีนโรคคอบวม การฉีดวัคซีนโรคลัมปีสกิน การฉีดยาถ่ายพยาธิ การฉีดยาบำรุง และการตรวจระบบสืบพันธุ์ การตั้งท้องของแม่โคกระบือ การจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ โดยใช้ผลผลิตจากมูลสัตว์ มีการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความสำคัญกับกลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง โดยนำมูลสัตว์มาผลิตเป็นปุ๋ย เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตแทนปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนการผลิตเพื่อการพึ่งพาตนเอง สร้างโอกาส สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับกลุ่ม การพัฒนาปรับปรุงพันธุ์สัตว์ภายในกลุ่ม มีการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ภายในกลุ่ม โดยใช้น้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์กรมปศุสัตว์ในโค ร่วมกับการใช้พ่อพันธุ์ที่ดีในกระบือ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมปศุสัตว์มานั้น โดยอัตราการผสมเทียมในโคสำหรับลูกตัวแรกอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ สมาชิกกลุ่มยังมีการทำบัตรประจำตัวสัตว์ และบันทึกข้อมูลในบัตรในเรื่องวันผสม และการเจ็บป่วย การจัดตั้งกองทุนคลังยาสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอจักราช ทำการจัดตั้งกองทุนคลังยาสัตว์ขึ้น ร่วมกับกลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง ในการให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิก โดยมีอาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้าน เป็นผู้เบิกยา เข้าทำการฉีดยาให้กับสมาชิกโครงการกองทุนยาสัตว์ของกลุ่มธนาคารโค-กระบือบ้านใหม่โนนเต็งแห่งนี้ ถือเป็นศูนย์นำร่องเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่หมู่บ้านและกลุ่มอื่นๆภายในพื้นที่อำเภอจักราช การบริหารจัดการของกลุ่ม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่มโค โดยมีนายณรงค์ชัย พรหนองแสน เป็นประธานกรรมการ และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่มกระบือ โดยมีนายอดิศักดิ์ เพชรภักดี เป็นประธานกรรมการ กฎระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม หนึ่ง ค่าสมาชิกกลุ่มเข้าร่วมโครงการ คนละ หนึ่งร้อย บาท พร้อมลูกตัวที่หนึ่ง สอง ห้ามขายวัวแม่และลูกภายใน ห้า ปี หากขายวัวก่อนครบกำหนด กรรมการกลุ่มจะปรับเงินเป็นจำนวน สองหมื่น บาท สาม สมาชิก สาม คนที่ค้ำประกันสัญญา ต้องช่วยกันรับผิดชอบร่วมกัน สี่ หากสมาชิกคนไหนเลี้ยงไม่ครบ ห้า ปี จะต้องให้สมาชิกกลุ่มร่วมพิจารณาและลงมติหาคนดูแลต่อให้ครบสัญญา ห้า ปี และเอาหนึ่งในสามเข้าร่วมประชุม ห้า สมาชิกต้องเข้าร่วมประชุมอย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง หก สมาชิกต้องนำมูลสัตว์บริจาคเพื่อทำสาธารณประโยชน์อย่างน้อย สามถุงต่อปีต่อตัว การจัดตั้งกองทุนของกลุ่ม มีการจัดตั้งกองทุนของกลุ่มเกิดขึ้น เพื่อเป็นแหล่งในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์หญ้าแจกจ่ายให้กับสมาชิก โดยแหล่งรายรับของกลุ่มมาจากเงินค่าสมัครเข้ากลุ่ม เงินจากการขายปุ๋ยคอกอัดเม็ด เงินจากการขายหญ้าหมักแปรรูปของกลุ่ม หรือฟางอัดก้อน นอกจากนี้ทางกลุ่มยังได้จัดทำบัญชีและงบการเงิน และทำการฝากเงินไปยังบัญชีธนาคารกรุงเทพ เพื่อทราบถึงผลการดำเนินงาน และฐานะทางการเงินของกลุ่ม การประชุมติดตามทุกเดือนของกลุ่ม มีการประชุมติดตามในวันพุธสัปดาห์ที่สี่ของทุกเดือน มีการรวมตัวกันของสมาชิก เพื่อมาร่วมรับฟังข่าวสาร ข้อมูลจากกลุ่ม และหน่วยงานราชการ มีการระดมความคิดจากทุกคน นอกจากนี้ หากสมาชิกในกลุ่มมีปัญหาเร่งด่วนหรือข้อสงสัย แจ้งสัตว์ป่วย ทางกลุ่มจะมีการสอบถามผ่านทางไลน์ การจัดทำทะเบียนสัตว์ประจำกลุ่ม มีการจัดทำทะเบียนสัตว์ประจำกลุ่ม เพื่อติดตามการเกิดลูกโคกระบือ การเจ็บป่วย การตาย การคืนลูกตัวที่หนึ่ง ให้กับโครงการ เพื่อนำไปทำสัญญาใหม่ หรือหากเป็นเพศผู้ จะทำการจำหน่าย นำเงินส่งคืนโครงการต่อไป แผนเฝ้าระวังกรณีเกิดภัยทางธรรมชาติ หรือเหตุฉุกเฉิน มีการประชุมกลุ่มให้ความรู้เกี่ยวกับแผนเฝ้าระวังกรณีเกิดภัยทางธรรมชาติ หรือเหตุฉุกเฉิน โดยหากเกิดภัยขึ้น สามารถประสานงานมาที่ผู้ใหญ่บ้าน หรือประธานกลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็งได้โดยตรง เพื่อปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไป แผนพัฒนากลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง การสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชน ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง ฐานการปลูกพืชอาหารสัตว์ เพื่อลดรายจ่าย ฐานเรียนรู้ที่สอง ฐานการทำปุ๋ยคอกอัดเม็ด เพื่อเพิ่มรายได้ ฐานเรียนรู้ที่ สาม ฐานการถนอมพืชอาหารสัตว์ ฐานเรียนรู้ที่ สี่ ฐานสุขาภิบาล และการป้องกันโรคในสัตว์ การมีส่วนร่วมกับชุมชน หรือองค์กรต่างๆ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอจักราชได้สนับสนุนเวชภัณฑ์และยา เข้าร่วมกองทุนคลังยาสัตว์ ได้มอบเมล็ดพันธุ์หญ้าไว้เป็นกองทุนให้กับกลุ่ม ได้ทำการฉีดวัคซีน ยาถ่ายพยาธิ และยาบำรุง ให้โคกระบือของกลุ่ม ให้ยืมเครื่องสับย่อยหญ้า เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ภายในกลุ่ม และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอจักราช เป็นผู้แทนมอบหญ้าพระราชทาน ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์บ้านใหม่โนนเต็ง ในช่วงสถานการณ์ภัยแล้ง และเป็นผู้แทนมอบเมล็ดพันธุ์หญ้าพระราชทาน ให้เกษตรกรบ้านใหม่โนนเต็ง กิจกรรมจิตอาสาของกลุ่ม กลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง ร่วมใจทำจิตอาสา ช่วยกันพัฒนา ทำความสะอาด จัดระเบียบบริเวณหมู่บ้าน เพื่อรักษาความสะอาด ความเรียบร้อยในชุมชน ร่วมกันพัฒนา ดูแลรักษาสถานที่ กิจกรรมการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย กลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง เข้าร่วมพิธีวันอนุรักษ์ควายไทย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปี การรำถวายพร ในพิธีรับมอบโคพระราชทาน เฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง จัดพิธีทอดกฐิน ให้กับวัดโนนเต็ง วัดคู่บ้านของชาวบ้านใหม่โนนเต็ง กลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง จัดทำโรงทาน เพื่อนำไปทำบุญในวันพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ เฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง เป็นต้นแบบในการบริหารจัดการกลุ่ม เป็นศูนย์เรียนรู้ โครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ของอำเภอจักราช ที่ถ่ายทอดประสบการณ์จากเกษตรกรสู่เกษตรกร ทำให้การขับเคลื่อนงานโครงการธนาคารโคกระบือในพื้นที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี